ตอนนี้ก็ฮุนเซนครับ อยู่ดีๆก็มาใส่เครื่องแบบทหารครับนะเดินจะไม่ไหวแล้วแก่แล้ว ออกจากฐานที่มั่น Facebook นะปกติก็วันๆไม่ทำหาเลยฮุนเซนก็นั่ง ปั่น Facebook วันนี้ใส่ชุดทหารขึ้นฮอครับให้ลูกน้องประคองลงเครื่องเพราะอะไรเดินไม่ไหวแล้วนะครับนะนะครับนะให้ลูกน้องประคองลงเครื่องจังหวัดอุดรมีชัยชายแดนไทยเขมรเพื่อกลบข่าว นะอีบ้าขอทานปากดีหรือส่งสัญญาณบางอย่างจับตาให้ดี นะก็แก่เฒ่าแล้วเดินไม่ไหวแล้วครับให้ลูกน้องประคองปีกลงจากอ่าลงจากอ่าเฮลิคอปเตอร์นะครับนะก็จะมาแสดงทำคอนเทนต์อีกแล้วผมดูแล้ว นะครับไม่ค่อยมีแล้วครับก็ทาง ฮุนเซนเนี่ยแกก็ถนัดเรื่องสงครามน้ำลาย นะทำคอนเทนต์นะครับนะครับก็ดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะรายงานข่าวเมื่อยี่สิบเจ็ดนาทีที่ผ่านมาก็แต่งตัวใส่ชุดทหารแล้ว นะครับนะนะครับเนี่ยมีบางคนก็ให้กำลังใจไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ทักทายนะครับ นะใช้ได้ไหมสัญญงสัญญาณไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ทักทายนะครับ นะใช้ได้ไหมสัญญงสัญญาณ นะครับนะใช้ได้ไหมครับ นะครับใช้ได้นะสัญญาณแจ้งแจ้งด้วยนะครับว่าสัญญาณเป็นยังไงบ้างครับโอเคไหมครับ นะครับขอทานเขมรอย่าให้ตังมัน นะครับอืม นายกไม่ลาออกแล้วจะทำยังไงก็ไม่เป็นไรเราก็อยู่ไปอย่างนี้ครับนายกก็ต้องแก้ปัญหาไป นะครับบางคนก็อยากให้ออกบางคนก็อยากให้อยู่มันมีในประเทศไทยมันมีความเห็นแตกต่างกันไม่เป็นไรครับใช้ได้แล้วนะครับนะครับว่ากันไปนะสัญญาณเดี๋ยวใช้ได้ไม่ได้นะครับ นะครับดีขึ้นแล้วนะครับทุกอย่างนะ นะครับ เนี่ยขอทานเขมรนี่แหละที่ นะครับเยอะแยะนะฮะปล่อยปละละเลยมานานจนฝังราก ทำเป็นธุรกิจขอทาน ระดับยูนิคอร์นแล้วเนี่ยนะครับมีอยู่ทุกตารางเมตรในประเทศไทยแต่ไม่หมดขอทานเขมรเพราะนั้นก็ฝาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตำรวจฝ่ายปกครองพมคือไอ้ที่มีหน้าที่เนี่ยหน่วยงานราชการในประเทศไทยที่มีหน้าที่มันไม่ค่อยทำหน้าที่ นะครับมันก็เลยทำให้ <coughs> นะ นะครับมันก็เลยทำให้เขาเรียกอะไร เออนะฮะ นะครับเลยทำให้ไอ้พวกขอทานเขมรเหิมเกิมครับกลายเป็นธุรกิจเอ่อขอทานระดับยูนิคอร์น นะเหมือนกับอะไรสงครามส่งด่วนอะไรเงี้ยต่อไปมันอาจจะมีเป็นหมื่นล้านนะ เพราะอะไรมันทำมานานมันเป็นอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมขอทาน พวกนี้มันรายได้ดีกว่าขายส้มตำนะเพราะอะไรไหม ท่านทราบไหม นะครับเพราะว่าพวกนี้มันไม่ต้องเสียภาษี สบายเลยสมมติวันมันได้ สองพัน บาทมันก็ได้ สองพัน ไม่ต้องเสียภาษี เดือนมันก็ได้เท่าไหร่ หกหมื่น คนไทยแม่งได้ค่าแรงวันละ สามสี่ร้อย บาทไอ้พวกนี้ขอทานวันรวยเลย นะครับนะเอ่อนะฮะมีคนถามว่าศาลเอ่อศาลรัฐธรรมนูญจะสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ไหม นะครับอันดับแรกต้องสั่งรับก่อนนะฮะ นะสั่งรับก่อนพอสั่งรับคดีนายกเสร็จแล้วก็ ถึงจะสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ส่วนจะสั่งไม่สั่งนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับนายกด้วย ก็ขออนุญาตพูดกลางๆนะ <coughs> พูดกลางๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้นายกนะครับนายกประเทศไทยเนี่ยหลุดจากตำแหน่งได้มีทางเดียวคือศาลรัฐธรรมนูญ นอกนั้นไม่สามารถที่จะกดดันนายกให้หลุดจากตำแหน่งได้ นะครับนะมีทางเดียวคือศาลรัฐธรรมนูญนอกนั้นไม่มีผลอะไรนะฮะ นะครับนะก็คือว่าที่จะหลุดจากตำแหน่งได้ก็คือศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้นครับ นะตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่รับใช่ไหมครับใช่ครับรอวันที่หนึ่งนะหนึ่งกรกฎาคมเป็นทางเดียวที่นายกรัฐมนตรีจะหลุดจากตำแหน่งคือศาลรัฐธรรมนูญนอกนั้นไม่ได้ นะครับนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เดย์ด้วยใครมีปัญหาข้อกฎหมายถูกรังแกถูกข่มเหงถูกอะไรต่างๆมีคดีความเป็นโจทก์จำเลยผู้ต้องหาก็สอบถามเลยครับ บางคนก็มีคดีความบางคนก็ถูกฟ้องบางคนก็ฟ้องเขาบางคนก็เป็นเจ้าหนี้โกงเขาบางคนก็เมียมีชู้สารพัด นะครับสอบถามได้ทุกเรื่องนะรายการเราเนี่ยก็มีแทรกทั้งกฎหมายทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมตอนนี้ก็ของแพงครับ ขออนุญาตพูดทุกวันนะข้าวของแพงรัฐบาลไปดูแลเนี่ยทำไงข้าวของแพง นะเจ้าสวยเจ้าสัวก็รวยเอารวยเอา นะประชาชนก็ตายเอาตายเอาลำบากกันน้ำมันก็แพงไฟฟ้าก็แพงเอาไงดี ฝากรัฐบาลดูแลหน่อยเรื่องเรื่องน้ำมันแพง นะครับค่าไฟแพงสินค้าแพงอันเนี้ย นะแต่ในทางกลับกันเกษตรกรนะครับที่เลือกพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยมาเนี่ยปรากฏราคาพืชผลเกษตรตกต่ำก็ฝาก นายกแพทองธารฝากกระทรวงพาณิชย์ฝากกระทรวงเกษตรของผู้กองธรรมนัสไปดูสิสินค้าเกษตรตกต่ำจะทำไง กระทรวงเกษตรอยู่กับธรรมนัส นะครับพรรคกล้าทำไปดูที่ว่าทำไมมันทุกอย่างมัน สินค้าเกษตรมันแย่ฝากธรรมนัสฝาก นะครับอุ้งอิงไปดูนะครับ นะครับอ่านะครับนะ นะครับนะ อันนี้ก็ฝากฝากแล้วอินฟูไปชายแดนแล้วจานเอาปล่อยเข้าไปแล้วครับ ทุกคนก็ต้องทำคอนเทนต์กันเนี่ยอินฟูคนไหนอยากจะไปชายแดนก็ไปทำคอนเทนต์ทำอะไรก็ว่ากันไปตอนนี้คอนเทนต์ที่ดีที่สุดคือคอนเทนต์เขมร นะครับใครทำคอนเทนต์เขมรก็เงินเข้าเงินเข้าตลอด นะครับคอนเทนต์เขมรดีคนดูก็เยอะอะไรเยอะนะครับเพราะว่าบ้านเมืองแม่งกำลังวุ่นวาย อ่านะครับ คอนเทนต์เขมรได้ไปสิบกว่าล้านแล้วเอาว่ากันไปนะครับเอาว่ากันไปนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์กันเยอะสวัสดีนะครับผู้ติดตามช่องทนายกุ้งนะช่วยไปกดช่องทนายกุ้งเรามีคนตามอยู่แค่สี่หมื่นกว่าคน ของผมเนี่ยมันหลายล้านแล้วไม่เป็นไรนะครับอ่านะครับว่ากันไปนะครับ อืมจะมีใครใหญ่กว่าศาลไม่มีครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็รอวันที่หนึ่งกรกฎาคมว่าศาลจะรับไหมคดีนายกถ้ารับปุ๊บสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ หลังจากนั้นก็ไม่น่าเกินสามเดือนก็เปลี่ยนนายกใหม่ ก็แบบที่ฮุนเซนก็พูดเนี่ยฮุนเซนก็พูดถูกบางอย่างแต่ไม่ได้รู้จริง แต่ก็ฝากคุณเซนว่าอย่าสทรนะครับข้ามประเทศเพราะการที่จะบอกว่าประเทศไทยจะเปลี่ยนนายกภายในสามเดือนเขาเรียกว่าการแทรกแซงการเมืองประเทศอื่น นะเพราะนั้นอย่าสทรเพราะประเทศเรามีสทรอยู่แล้วคือทักษิณพ่อนายก พ่อนายกก็สทรทุกเรื่องแต่พอพอลูกตัวเองโดนฮุนเซนกระกระทืบซ้ำนี่ นะพ่อนายกทักนายกทักษิณสทรเนี่ยหุบปากเงียบเลย <coughs> แสดงว่าไม่กล้าพูดกลัวฮุนเซนจะปล่อยคลิปหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับนะสบายสบายนะครับ นะครับนะเออนะครับ อืม นะครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะ นะครับอืมนะครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ เขมรลุกไล่ภูมิใจไทยลุมเล้าอืมนายกกัดฟันลุยไฟตอนคือตอนนี้ก็เขมรแม่งก็บุกชิบหายเล่นจัดการ แพทองธารหลานเขมรนี่หนักเลยนะฮะลุมฮุนเซนเล่นเล่นหลานอิงหนัก นะครับภายนอกประเทศเล่นไม่ไม่หยุดเลยเอาตายเลย นะครับนะเสียดายความสัมพันธ์กับตระกูลชินวัตรกับตระกูลฮุน แม่งช่วยอะไรไม่ได้เลยนะนะครับนายกเราแล้วก็สทรทักษิณแม่งก็แพ้ทางฮุนเซนคือพูดง่ายฉลาดสู้เขาไม่ได้ เสียเหลี่ยมเสียค่าโง่เอาตรงๆเลย นะครับภายในประเทศก็เป็นไงภูมิใจไทยแม่งก็รู้รู้หมดว่าทักษิณคิดยังไงนะแพทองธารคิดยังไงแม่งกลายเป็นฝ่ายค้าน นะเริ่มอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะนั้นรัฐบาลเพื่อไทยแม่งก็อยู่ในอาการที่เขาเรียกว่า กัดฟันลุยไฟ นะครับกัดฟันลุยไฟนะฮะนะครับก็คือพูดง่ายตอนนี้ก็กัดฟันด้วยต่อไปแม่งต้องกัดลิ้นตัวเองไม่รู้ว่า รัฐบาลเพื่อไทยจะไปรอดไหมคือลำบากอะตอนนี้ก็คือว่าถูถูลู่ถูกังไป รองบประมาณผ่านแล้วก็รออะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรรอแต่งตั้งผู้ว่าในอำเภอ หลังจากนั้นก็จัดการเลือกตั้งผมว่าถูไปถูมาไม่น่าจะเกินปีหน้า นะครับสถานการณ์ลำบากนะ นะบ้านเมืองทั้งในทั้งนอกทั้งอะไรต่างๆรุมเร้าเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจประเทศเราก็เสียหายพัง นะครับจริงๆน่าจะยุบสภาลาออกไปเปลี่ยนไปแต่ก็อย่างว่า ยังรักษาอำนาจไปเพราะตอนนี้ถ้าเกิดยุบสภาลาออกไปจัดการเลือกตั้ง พรรคเพื่อไทยก็จะกลายเป็นพรรคที่ นะเอ่อแพ้เลือกตั้งแบบราบคาบเพราะคนมันด่าทั้งบ้านทั้งเมืองไอ้ที่แจกเงินไปคนละหมื่นนี่คนลืมแล้วตอนนี้คนกลัวเสียดินแดน นะประเทศเราดูแล้วเอ้ยคนแบบนี้ไม่น่าเป็นนายกแล้วเพราะนั้นกระแสทั้งในทั้งนอกนี่มันแรง แล้วก็นิติสงครามก็คือการฟ้องร้องการแจ้งความที่กกตเอ่ยที่ปปช ที่โรงพักกองปราบศาลรัฐธรรมนูญมันรุมเร้าไปหมด นะครับนายกคนนี้ก็คงจะอาการ ลำบาก นะครับลำบากนะฮะอืมนะครับ นะนักการเมืองไทยมีธุรกิจอยู่เขมรหรือเปล่าถึงไม่กล้าตอบโต้ฮุนเซน นะโดยเฉพาะทักษิณทำไมเงียบ เงียบสนิทเลยไม่กล้านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนก็สงสัยว่าทำไมสทรทักษิณเงียบ ปกติสทรทุกเรื่องสารแหนทุกเรื่องพอเรื่องฮุนเซนเงียบไม่กล้าเลย น้ำมันส่งเขมรไม่ได้น่าจะเอามาขายในไทยราคาเขมรอ๋อครับครับนะน้ำมันแก๊สเกิดเราก็ไม่ส่งคือตอนนี้ ผมอยากให้ประเทศไทยเนี่ยพยายามประชาสัมพันธ์ว่าทุกวันนี้ประเทศเขมรเนี่ย ลำบากประชาชนลำบากไปไหนมาไหนก็ทำมาหากินไม่ได้ นะเศรษฐกิจตกต่ำเพราะอะไรเพราะผู้นำบางคนของเขมรที่มันหาเรื่องหาราวปั่นกระแสคลั่งชาติ นะต้องต้องพยายามประชาสัมพันธ์เป็นภาษาเขมรเพราะทำเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษเขมรก็อ่านไม่ออกเพราะนั้นก็ ทำเวอร์ชั่นเขมรไปเลยว่าทุกวันเนี้ย คนเขมรลำบากเนี่ย เข้ามาหากินในประเทศไทยก็ไม่ได้ค้าขายก็ไม่ได้รักษาพยาบาลก็ไม่ได้การพนันก็ไม่ได้มิจฉาชีพลำบากทุกสิ่งทุกอย่างลำบากราคาสินค้า อะไรทุกอย่างลำบากเกิดจากอะไร เกิดจากการกระทำของผู้นำเขมรใช่หรือไม่เราต้องประชาสัมพันธ์แบบนี้ นะจะทำเป็นภาษาเขมรเลยนะทำขึ้น นะเอ่อเขาเรียกแอปฟ้า นะครับแบบที่ฮุนเซนทำขึ้นแอปฟ้าเป็นภาษาเขมรบอกว่าเนี่ยคนไทยเนี่ยขอขอเรียนให้พี่น้องชาวเขมรว่าไอ้ทุกวันนี้ที่เขมรลำบากเพราะใคร ก็เพราะ สมเด็จฮุนเซนแล้วก็ฮุนมาเน็ต นะวันๆก็จะประกาศสงครามจะบุกจะประชิดมาอะไรเนี่ยนะครับ นะครับอืมนะครับ บอกอุ้งอิงรีบอะไรเนี่ยเอากฎหมายพลังงานเข้าสภาหน่อย อ่านะครับอาจารย์พูดดีมากชอบชอบเรื่องจริงคือต้องประชาสัมพันธ์เป็นภาษาเขมร นะครับนะทำเลยครับทำแอปฟ้าเลยฮะเอาแบบเอาแบบฮุนเซนวันๆไม่ทำหานะนะโพสแต่แอปฟ้านะเอาแบบนั้น ทำเป็นภาษาเขมรมาทุกวันเนี่ยประชาชนคุณไม่มีจะกินสินค้าก็ไม่มีมามากก็ไม่มีอะไรเนี่ยเกิดจากการกระทำของฮุนเซนกับฮุนมาเน็ต ไม่ใช่เกิดจากเราปิดดงปิดด่านก็ไม่ใช่ นะที่เป็นข่าวคลิปเครื่องอะไรต่างๆไอ้พวกนี้คือพวกคอนเทนต์ สร้างความวุ่นวาย นะครับอ่านะนะครับอืมนะครับนะจุกรูหน่อยครับอาจารย์จุกรูจุกรูนะครับสบายสบาย เอฟ ซี อาจารย์ครับขอบคุณครับคุณอธิวัฒน์นะครับอืมขอบพระคุณแชร์แล้วโอ้ขอบพระคุณมากๆเลยช่วยกันแชร์และกดติดตามเพจทนายกุ้งด้วยนะครับ นะทางตอตอนะเพจทนายกุ้งยังไงก็กดกดให้มันเป็นแสนไว้เพราะเป็นเพจสำรองเวลาอ่ามันโดนแบนชั่วคราวเนี่ยโดนแบนสามวัน ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าก็เริ่มเริ่มต่อแล้วนะครับวันนี้วันที่อะไรยี่สิบหกนะอีกสองวัน ก็จะกลับไปเพจนะฮะอ่าอ่าของทนายคลายทุกข์ได้นะครับ นะครับมีอะไรบ้างครับอืม นะครับ นะเรื่องเขมรนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับก็กระทบการเมืองภายในประเทศ เออ นะครับนะเอาคำคมหน่อยนะครับเขาบอกว่าอะไรนี่อืมนะครับอืมนะครับ ชาลีเมอร์เจอร์นักลงทุนระดับโลกบอกว่าแค่คุณหยุดบ่นแล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้นทันที ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวันๆใครที่ชอบขี้บ่นนะให้เลิกบ่นนะ อันนี้คือนักลงทุนระดับโลกเขาบอกว่าแค่คุณหยุดบ่นแล้วชีวิตจะดีขึ้นทันที ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ คือการบ่นคือการยอมจำนนสู้ไม่ไหวเพราะฉะนั้นตื่นขึ้นมาอย่าเป็นคนขี้บ่น บางคนบอกเมียขี้บ่นเลยต้องหาเมียใหม่บางคนก็ผัวขี้บ่นก็ต้องหาผัวใหม่เพราะนั้นก็อย่าอย่าบ่นนะฮะอันนี้เป็นคำพูดของอ่านะมิสเตอร์ชาลีเมอร์เจอร์ตำนานนักลงทุนชื่อดังระดับโลก เพื่อความมั่งคั่ง เพื่อความสำเร็จทัศนคติแรงบันดาลใจนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคิดดีๆอย่าบ่นครับ นะเวลาทำงานหรือเวลา คิดจะทำนู่นทำนี่ถ้ามันไม่สำเร็จเราก็ต้องไปไงเปลี่ยนวิธี เปลี่ยนวิธีเปลี่ยนเปลี่ยนคนเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนอะไรต่างนะ แล้วก็ทุกวันนี้เวลาเราคบคนนะครับ เรามีแต่สิ่งแวดล้อมเพื่อนฝูงที่มันคิดลบปล่อยพลังลบนินทาขี้อิจฉาเนี่ยเราเลิกคบ เราไปหาเพื่อนใหม่ๆอย่างจานเดเนี่ยก็จะมีเพื่อนใหม่ๆไอ้ประเภทมา <coughs> นินทากาเลอะไรเงี้ยจานเดไม่คบเลย เราไปเลือกคนใหม่ๆที่มีความคิดสร้างสรรค์ คนที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเห็นเพื่อนดีเราดีใจมีไหม นะครับนะคนแบบนี้เราคบ เอฟ ซี ก็เหมือนกันเราก็หา เอฟ ซี ที่แบบให้กำลังใจเราเราให้กำลังใจ เอฟ ซี คนที่มาดูดูนะก็ขอให้ทุกคนเป็นไงถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกงวด ทุกคนมีความสุขนะครับทุกคนก็เป็นหนี้เป็นสินค้าขายลำบากก็ต้องสู้กันต่อไป นะครับเวลาเรานั่งขายของถ้ามันขายไม่ได้เราก็คิดเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนตลาดเปลี่ยนคนเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนกลยุทธ์ไปนะครับชีวิตเรามันจะดีขึ้น คนไหนไม่ดีไอ้อินอ่าพูดอะไรลบๆเราก็เลิกคบดีไหมครับพี่น้องครับ นะครับมองหาสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ นะครับถ้าดูมันเครียดก็อย่างอื่นนะ เมื่อเช้านี้ผมอ่านนะครับเป็นรายงานจากมหาลัยฮาร์วาร์ดเดี๋ยวผมดูนะเอามาให้ดูนะเขาบอกว่าคนที่อายุหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยอย่างผมเนี่ย นะครับวิธีการวิธีการในการใช้ชีวิตก็คือหนึ่งต้องออกกำลังกายการออกกำลังกายมันช่วยได้หมดหลอดเลือดสมองสมองสำคัญ บางคนกินดีอยู่ดีแต่ไม่ออกกำลังกายก็ตายเร็วนะเดี๋ยวก็พิการนอนเตียงติดเตียงนะครับมีใครแก่ๆมันเกินหกสิบครับนะพิมพ์หน่อยครับ พยายามแล้วก็ฝึกสมองอ่านหนังสือเยอะๆสมองจะได้ไม่เสื่อมผมก็เสื่อมนะจำอะไรไม่ได้วันๆก็ต้องอ่านแม่งทุกวันนะ นะโดนคนด่าประนามว่าเป็นไอ้แก่บ้างละประนามว่าเป็นคนที่จำอะไรไม่ได้อ่านะความรู้ไม่มีหลงหลงลืมลืมจริงนะ ก็อยากจะฝากคนที่ด่าพี่เดว่าเออถ้าคุณไม่แก่ก็แล้วแต่วันหนึ่งคุณอ่านี่มีคนบอกคนโคราชอายุหกสิบสาม ออกกำลังกายนะคุณพี่นะพอๆกันอายุ เช้าเนี่ยเขาบอกให้เดินสามสิบนาทีทุกวันนะครับเดินแต่อย่าไปเดินริมถนนนะเดี๋ยวรถชนตายซะก่อนเดี๋ยวก็คนดูผมหายไปหนึ่งคน นะครับนะยังไม่ถึงหกสิบก็มีนะพิมพ์พิมพ์มาครับเราคุยกันต้องออกกำลังกาย เดินให้ได้วันละสามสิบถึงถึงชั่วโมงหนึ่งก็ได้ประมาณสามสิบนาทีต้องเดินนะ นะครับนอกจากการควบคุมอาหารเบาหวานความดันอะไรต่างๆมันจะดีขึ้น นะครับนะครับอย่าลืมนะออกกำลังกายทุกวันแล้วนี่อันนี้รายงานจากมหาลัยฮาร์วาร์ดนะครับผมไปหามาให้นะฮาร์วาร์ดชี้หนึ่งกิจกรรมที่คนอายุหกสิบปีควรทำ ในการเพิ่มพลังสมองสิ่งที่คนแก่หกสิบควรทำคือเพิ่มพลังสมองความจำมันจะแย่ดูอย่างพี่เดเนี่ยความจำเสื่อม นะกินแล้วก็ยังอ่าบอกยังไม่กินเมาแล้วยังบอกไม่ได้เมาอะไรเงี้ย นะโอ้ยนี่มีคนนี่ลุงเลยครับลุงตุ่นเจ็ดสิบเอ็ดแล้วครับลุงโอ้หวัดดีครับเออนะต้องเรียกพี่นะเรียกลุงเดี๋ยวโกรธนะห้าสิบเก้าก็มีสามสิบก็มี ต้องออกกำลังกายนะเดินนะคนคนแก่ไม่ต้องวิ่งนะครับไม่ต้องทำเป็นอวดเก่งเขาบอกว่าเนี่ยมหาลัยฮาร์วาร์ดบอกว่าทำอะไรก็ได้ที่อยากกระแทก ไอ้พวกกระแทกกระแทกทั้งหลายอย่าไปทำนะกระโดดเชือกกระโดดนี่น่าจะกระแทกนะเดินธรรมดาให้ได้สักสามสิบหกสิบนาทีทบทวนความจำอ่านหนังสือทุกวัน นะครับแล้วก็ปล่อยวางไม่ต้องไปคิดไปลงทุนอะไรนะก็แก่แล้วรุ่นเนี้ยเก็บเงินเก็บทองไว้ไม่ให้ใครยืม เก็บไปรักษาตัวแล้วแก่แล้วมีเงินก็ยังมีคุณค่าลูกหลานก็ยังกราบยังไหว้ นะครับถ้าไม่มีเงินไม่มีทองมันก็เอาส้นตีนให้นะครับหรือไม่ก็ไล่ออกจากบ้าน นะครับเอ่อนะครับ เดือนสิงหานี้ผมอายุหกสิบเต็มแล้วครับคุณชวีครับยินดีด้วยอีกคนหนึ่งคุณอะไรกันชัยกันชลีหกสิบห้าโอ้ยนี่คนแก่ๆทั้งเลยนี่วันเนี้ย โอ้โห เอฟ ซี พี่เดย์นี่แม่งมีแต่พวกเฒ่าทั้งเลยนะ นะครับเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นคนแก่นะแต่ผมก็ใช้ชีวิตสบายๆบางคนบอกเฮ้ยเป็นทนายเครียดไหมไม่เครียดครับ นะปัญหาของคุณไม่ใช่ปัญหาของผมฟังเสร็จแล้วก็ตัวตัวใครตัวมัน นะครับนี่ครับนาตยาบอกหนูสี่สิบอ๋อรักษาสุขภาพนะครับออกกำลังกายสำคัญมากห้าสิบเอ็ด เจ็ดสิบพี่เล็กโอ้จุกรู อ่าสามสิบเจ็ดคุณฮาวนะครับ นะแล้วก็คุณ อาร์ เอ็กซ์ เอส ห้าสิบสี่โอ้ยแม่งคนแก่ๆเลยเนี่ยรุ่น นะเงินทองต้องเก็บไว้เชื่อผม นะครับเก็บไว้อย่างผมก็มีเก็บเงินทองพอสมควรอ่ะพออยู่ได้จุกรูจุกรูอายุเป็นเพียงตัวเลขผมสี่สิบห้าคุณอิสระนะครับ นะเกิดสองห้าศูนย์หกอ๋อนี่ตรงกับใบวัน